ห้าห้าห้า จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับพร้อมด้วยทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ออกอาวุธแล้วนี่มีความสุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับที่จะจบแบบไม่ครบยกนะครับ ภาคแรกเจอกันเนี่ยมุมน้ำเงินแหมไปไวครับยกแรกเท่านั้นครับโดนศอก เดี๋ยวดูว่าวันนี้เนี่ยจะมาถอนแค้นได้หรือไม่นะครับเพชรขุนพล หรือว่ายอดขุนพลเดิมนะครับ ฉัตรเงินเล็กนี่ประเภทออกอาวุธดีนะ นี่ครับยิงยับซ้ายไป เป็นมวยที่ต่อยแบบทันสมัยนะครับมีหมัดมีแข้งอาวุธหลากหลาย ส่วนทางด้านเพชรขุนพลเนี่ยก็ต้องลุ้นไปปลายครับ ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยออกอาวุธไปก่อนครับแล้วก็ค่อยมาตำเข่านี่ครับแม่แข้งซ้าย โอ้สกัดตัดทางไว้ก่อน เดินเข้าหานะครับแม่หมัดมาอีกแล้วครับของฉัตรเงินเล็กหลังๆนี่ ชนะบ่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเพชรขุนพลวันนี้ครับแม่เจอแรงกดดันแน่ในช่วงต้น ก็มารัดกุมเลยครับ ภาพยังติดตาครับไฟแรกโอ้ถีบเข้าที่หัวเข่าด้วยนะครับ ขยับเข้ามาครับแม่ถีบไว้ครับ เอาครับแม่โมโหโมโหเอาคืนเอาคืนครับแม่เริ่มจะสาวแล้ว
เพชรขุนพลหรือยอดขุนพลนี่ ประเภทในเหนียวนะครับแต่ว่าต้นๆนี่อาจจะเสียวนิดนึงนะครับ ฉัตรเงินเล็กนี่พยายามจะใช้หมัด มีจิ้มแข้งขวาโอ้ย โดนเตะเสียงดังฟังชัดเลยนะครับจังหวะฉัตรเงินเล็กยัดแข้งเข้าไปครับ ยอดขุนพลหรือเพชรขุนพลคนเดียวกันนะครับ ลูกศิษย์ของพี่จำรูญคำมาครับนายตำรวจรักมวยอีกท่านหนึ่ง
อมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมและขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีวัดสัมปทวนนอกที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับเพื่อสร้างวิหาร พระสามพี่น้องในวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมนี้ครับท่านประธานดำเนินการก็คือคุณเสรีดาราราชนะครับขอเรียนเชิญแต่ว่าตอนนี้แหมยกสองก็เข้มข้นอุ้ยอุ้ยบวกกันแบบนี้คุณกุยเดี๋ยวดูครับของดีอีกแล้ว
มาแล้วครับหมัดของทางด้านฉัตรเงินเล็ก วงในโอ้ตีครับ ดูเพชรขุนพลเนี่ยทำท่าซึมๆไปนิดนึงนะครับ ก็โอ้นี่ครับหล่นจากสองฮะจบยกสองครับชูมือไปที่ฉัตรเงินเล็ก ปานนิวัฒน์มวยไทยยิมนะครับก็เป็นฝ่ายชนะน็อกเพชรขุนพลเกียรติจำรูญไป